ความผอมคนไหปลาร้ามันแบบว่าโดดเด่น
คือจริงๆอะบูมไม่ได้ผอมขนาดนั้นแต่อาจจะเป็นเพราะมุมมากกว่าค่ะคือ บูมอะเป็นคนที่โครงแบบกระดูกใหญ่อะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ท่อนบนอาจจะแบบผอมกว่าท่อนล่างเราเป็นคนที่แบบอ้วนท่อนล่างแต่จริงๆก็คือไซส์ปกตินะปกตินะ ก็ปกติ
แต่หลายๆคนเห็นรูปนั้นอะซี่โครงมันชัดเจนมากเลย
ก็อาจจะเป็นด้วยแบบ โครงสร้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ก็มีช่วงหลังๆหลายคนทักว่าตัวบูมอะผอมลงอะไรอย่างเงี้ยบูมก็ มีพี่ๆที่ทำรายการด้วยกันรายการผู้หญิงอะไรอย่างเงี้ยค่ะเพราะว่าเขาเห็นว่าบูมกินเยอะเขาก็เลยเป็นห่วงว่าตัวบูมอะจะเป็นแบบโรคอะไรหรือเปล่าบูมก็เลยไปตรวจโรคตรวจเลือดอะไรอย่างเงี้ยค่ะคุณหมอก็บอกอุ๊ยปกติปกติทุกอย่างเลยใช่ค่ะก็ถือว่าขอบคุณสำหรับความเป็นห่วงทุกๆคนนะคะแต่ว่าก็ไปตรวจเช็คเลือดที่โรงพยาบาลคุณหมอก็บอกว่าปกติค่ะไม่ได้เป็นอะไร
บางคนจะมองว่าเราไม่ได้เป็นคนแบบโรคคลั่งผอมอะไรอย่างเงี้ย
ไม่ได้คลั่งผอมค่ะคือจริงๆอะ ถ้าใครที่เป็นเพื่อนบูมหรือว่าดูรายการผู้หญิงตอนเช้าจะเห็นว่าบูมแบบบูมทานค่อนข้างเยอะมากค่ะเพราะว่าหลังๆอะเพื่อนๆเขาก็เป็นห่วงเหมือนกันว่าบูมอะทานเยอะแต่ว่าทำไมบูมถึงไม่อ้วนเขาก็กลัวว่าตัวบูมเนี่ยอาจจะเป็นโรคแบบ hyperthyroid หรืออะไรที่มีปัญหาเกี่ยวกับเลือดไหมจริงๆแล้วบูมก็ไปตรวจตอน บูมฝากไข่ก็เหมือนกับมีค่าเลือดค่าหนึ่งในไทรอยด์มันจะมี3เลือดใช่เปล่าคะค่าหนึ่งอะมันผิดปกติ ก็อาจจะเป็นไปได้ที่อาจจะเป็นแบบ hyperthyroid หรืออะไรแบบนี้นะคะบูมก็เลยโอเคหลังจากนั้นบูมก็เลยไป check up กับคุณหมอแบบไทรอยด์โดยตรงซึ่งคุณหมอบอกว่าปกติแต่ว่าอาจจะเป็นไปได้ที่ ฮอร์โมนเราสวิงอะเพราะว่าหนึ่งก็คือเราทำงานหนักนอนน้อยพักผ่อนไม่เพียงพออะไรอย่างเงี้ยค่ะทานอาหารไม่เป็นเวลามันก็อาจจะเป็นไปได้แล้วก็หลังๆมาเหมือนพอเราทำงานเยอะๆแล้วเราไม่ค่อยได้ออกกำลังกาย มันก็เลยทำให้เราเหมือนแบบฟีบลงเพราะว่าก่อนหน้านี้ถ้าใครติดตามบูมก็จะเห็นว่าบูมออกกำลังกายประจำอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมคะก็จะเพิ่มกล้ามเนื้อแต่พอเราหยุดออกกำลังกายแล้วเหมือนมันก็เลยแบบเหมือนฟีบลงอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่า ขอบคุณนะคะที่เป็นห่วงจริงๆแล้วก็คือปกติทานปกติทานเยอะมากด้วยค่ะแต่ว่าอาจจะเป็นกรรมพันธุ์หรืออะไรแบบนี้
แสดงว่าบูมเป็นคนที่เผาผลาญเร็วเหรอ
ก็อาจจะเผาผลาญเร็วคือคุณแม่บูมก็ผอมค่ะบ้านบูมคือเหมือนแบบอาจจะไม่ค่อยมีเนื้อสักเท่าไหร่ก็อาจจะเป็นแบบประมาณนั้นค่ะแต่ก่อนหน้านี้คือเหมือนอย่างที่บูมบอกว่าเหมือนออกกำลังกายอ่ะเราเล่น bodyweight เราออกกำลังกายเพื่อสร้างกล้ามเนื้อต่างๆมันก็ทำให้เราเหมือนกับดูแบบมี shape มีอะไรแต่พอเราถ่ายละครตอนก่อนหน้านี้คือเหมือนมันเร่งปิดกล้องด้วยแล้วเราก็ ทำงานหลายๆอย่างในทุกๆวันอะไรอย่างเงี้ยค่ะมันก็เลยทำให้เหมือนแบบเราไม่มีเวลาที่จะแบบบิวกล้ามเนื้อกับตัวเราเองใช่มันก็เลยดูแบบซูบลงไป
มันมีปัญหาการสร้างกล้ามเนื้อไหมถ้ามันผอมลงขนาดเนี้ย
ก็จริงๆแล้วคือการสร้างกล้ามเนื้อหนึ่งอย่างเลยคือเราต้องกินโปรตีนถึง
ต้องกินเยอะ
ใช่ต้องกินแบบโปรตีนให้ถึงด้วยแต่บูมก็เป็นคนที่ไม่ค่อยชอบกินแบบเนื้อสัตว์ที่แบบต้องอกไก่สเต็กหรืออะไรแบบนี้ด้วยมันก็เลยเหมือนกับพอถ้าเรากินไม่ถึงมันก็อาจจะทำให้เราแบบเหมื กับ ไม่ได้แบบมีกล้ามเนื้อขนาดนั้น ใช่ค่ะ แต่คอเลสเตอรอลสูงนะคะ
เราจะสูง
แต่เห็นอย่างนี้คอเลสเตอรอลสูงค่ะ
พอคนทานเยอะๆมีความเสียความมั่นใจบ้างไหมว่า
ก็ไม่ได้เสียความมั่นใจนะคะบูมว่าจริง ๆ แล้วเราก็ดูตัวเราเองว่าเรารู้สึกว่าเราแบบเฮ้ยยังสุขภาพดีอยู่หรือเปล่า คือบางครั้งเรื่องรูปร่างบางทีเราก็ออกแบบมันไม่ได้อะเนาะคือบางครั้งโอเค ออกกำลังกายด้วยส่วนหนึ่ง การกินด้วยส่วนหนึ่ง แต่สุดท้ายเราก็ต้องมาดูสุขภาพเราว่า ถ้าเราเหนื่อยมากๆ แล้วเราก็ยังโหมแบบออกกำลังกายทำอะไรอย่างเงี้ยบูมก็กลัวว่าตัวบูมก็อาจจะน็อกก็ได้ ดังนั้นเราก็เลือกที่จะไปพักผ่อนนอนอะไรแบบนี้มากกว่าใช่ค่ะ แต่ก็ พยายามเช็คตัวเองอยู่เสมอว่าโอเค เรายังแข็งแรงนะ เราไม่ได้เหนื่อยง่ายนะ เราแบบ healthy อยู่หรือเปล่า เลือกทานอาหารที่มีประโยชน์อะไรแบบนี้มากกว่าค่ะ
แต่ไม่น้อยเนอะ
ใช่
ไม่น้อยนะเวลาคนถามกันเยอะมาก
อะไรนะ ก็คือมันเลยจุดตอนแรกๆอะก็นอยเพราะว่าตอนที่ไปฝากไข่แล้วแบบอุ้ยค่าเลือดผิดปกติเราก็กลัวว่าอุ้ยตายแล้วเราเป็นไทรอยด์ คือถ้าเป็นไทรอยด์แบบผอมก็แบบนึง ถ้าเป็นไทรอยด์อ้วนก็เครียดอีกแบบนึง ถ้าเป็นแบบผอมแล้วแบบรักษาช้าแล้วแบบมันขึ้นตาอะไรอย่างเงี้ยเราก็เครียด แต่สุดท้ายเราก็เลยโอเค ตัดสินใจพอเราไปพบแพทย์ไปหาคุณหมอแล้ว คุณหมอบอกว่า คุณบูมปกติ เราก็เลยรู้สึกว่าโอเค เราก็มั่นใจแต่ว่าหลังจากเนี้ยคุณหมอก็บอกว่าพอถ้าเราเหมือนพักผ่อนไม่เพียงพอ แล้วเราก็เหมือนกับต้องทำอะไรหลาย ๆ อย่างอะไรอย่างเงี้ยค่ะคุณหมอก็แบบว่าให้ follow up เช็คเลือดเรื่อยๆ
แต่บูมอยากจะเพิ่มตอนนี้มาหมายถึงว่าพอคนทักมากๆแล้วอะ
อะไรคะ
อยากจะเพิ่มมาน้ำหนัก
ก็โอเคกับประมาณนี้นะคะ คือก็ เราก็กินทุกอย่างกิน3มื้อปกติออกกับ ก็เราทำทุกอย่างแล้วอะค่ะ ก็เหลือแค่เนี่ย เดี๋ยวจะกลับไปออกกำลังกายให้มัน firm กว่านี้ ให้มัน firm กว่านี้หน่อย โอเคค่ะขอบคุณค่ะ
ถ่ายรูปก่อนลูกถอยหลังนิดนึง